อันนี้เป็นพวกพราหมณ์น้อยพราหมณ์น้อย เขาพยายามที่จะ ทำให้เป็นที่ท่องเที่ยวที่ท่องเที่ยว แต่ว่าพิธีใหญ่ ที่พราหมณ์ใหญ่ก็จะ เริ่มหกโมงครึ่งครับหกโมงครึ่ง ที่ท่าทัศสวเมธ เป็นท่าที่ มีความสำคัญ ประชาชนก็พากันมา อ่า ก็มี อ่ากำยานก็มีไฟ อารตีครับไฟอารตีคือไฟอารตี บูชาบูชาไฟ พวกพราหมณ์ก็จะมาพวกพราหมณ์ก็จะมา ได้ บูชา มันก็เป็น <coughs> ส่วนที่ให้เราได้มา ศึกษา ก็มีโรงแรมเยอะนะครับโรงแรมเยอะ โรงแรมเยอะ เป็นโรงแรมระดับห้าดาวก็มีล้านดาวก็มี บนหลังคามัน
ล้านดาวเลยอาจารย์
ล้านดาวบนหลังคา และอินเดียเขาชอบเล่นว่าว ชอบเล่นว่าว เล่นว่าว เวลาน้ำมานี่ท่วมไปถึงนู่นนะครับถึง
นู่นเลยฮะ
ถึงที่เออถึงที่ที่ที่มันยืนอยู่นั่นแหละ <coughs> ฤดูฝนฤดูน้ำเนี่ยเขาไม่ให้ลงเรือไม่ได้ครับมันเนี่ยนะท่วมไปถึงต้นไม้นะครับ ต้นไม้
แล้วเรือแล่นไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้มันน้ำมันแรงมาก น้ำมันแรง เราจะไม่ให้เรือมันจะวิ่งได้ก็ น้ำมันลงอย่างเงี้ยจะวิ่งได้ แต่ก่อนนี่ไม่ไม่ได้ละ ไปถึงนู่นแหละที่ลาวอ่าที่ลาวนั่นแหละน้ำท่วมไปถึงนู่นแหละครับ ดังนั้นเวลามันขึ้นมันจึง น้ำมากครับน้ำมาก ผมก็ไปเรียนมหาลัยอยู่ทางโน้นนะครับทางโน้น เออแล้วก็ เวลานั้นก็มามาดู มาดูมาสัมผัสอ่า อ่า เวลามาบูชา อันนี้ก็เป็นอ่า เป็นที่เขามาบูชานะครับที่เห็นธงเนี่ยครับ ธง